สวัสดีค่ะ ติดเต๋าวันนี้นะคะ เดี๋ยวพ่อเต๋าเนี่ยจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ วิธีการเลี้ยงแมวให้กับทาสแมวทุกๆคนนะคะ เย้
อ๋อนี่แมวหรือกระต่ายเนี่ย โอเค วันนี้นะครับผมจะมาบอก เจ็ด ข้อที่ทาสแมวต้องรู้นะครับผมไปฟังกันเลยครับ เดี๋ยวต้องเล่าก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นทาสแมวมาประมาณ หนึ่ง ปีกว่าแล้วนะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นน้องลิชชี่นะครับผมแล้วก็ตัวที่ สอง เป็นน้องลักกี้ แล้วก็ตัวที่ สาม เป็นน้องแฮปปี้สามตัวนี้เนี่ยจะมีอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปแล้วนะครับผมแล้วก็ลักกี้กับแฮปปี้ก็ featuring กัน แล้วก็ออกแก๊งเกาหลีมาอีก สี่ ตัวนะครับเป็นแมวเด็กนะฮะข้อที่หนึ่งครับผมชามใส่อาหารแมวไม่ควรเป็นพลาสติกครับเพราะว่าพลาสติกเนี่ยสามารถสะสมแบคทีเรียได้นะครับควรจะเป็นสแตนเลสหรือไม่ก็เซรามิกนะครับที่ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับขนาดของชามนะครับอย่างแมวแรกเกิดอย่างแก๊งเกาหลีเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ใส่ถ้วยเล็กๆนะน่ารักน่ารักเนี่ยจะคิดว่าแบบเอ้ยเหมาะกับตัวเนี่ยไม่ใช่นะครับควรจะเป็นชามที่ใหญ่นะฮะน้องจะได้สามารถทานได้ง่ายขึ้นนะครับและน้ำพุแมวก็มีจะดีมากเพราะว่าแมวเนี่ยชอบกินน้ำที่แบบมันมีความเคลื่อนไหวเพราะแมวคิดว่าน้ำที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันสะอาดครับผมอย่างที่สองนะครับนั่นก็คืออาหารนั่นเองนะครับผมแมวโตแมวเด็กนะครับกินอาหารไม่เหมือนกันนะครับแมวเด็กเนี่ยต้องการอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับมีแร่ธาตุที่สมบูรณ์เน้นการพัฒนาของกล้ามเนื้อร่างกายนะครับผมส่วนแมวโตร่างกายเขาเติบโตเต็มที่แล้วเราต้องควบคุมอาหารเขาไม่ให้เขาอ้วนเกินไปนะครับมันจะทำให้มีโรคต่างๆตามมาได้ครับผมอย่างที่สามนะครับ grooming นะฮะก็คือการทำความสะอาดนะครับดูแลสุขอนามัยทั่วไปนะครับผมอย่างเช่นหวีขนให้เขาทุกวันเช็ดตาเช็ดขี้ตาเนี่ยถ้าเราไม่เช็ดขี้ตาให้เขานะครับจะมีคราบดำๆตรงนี้แล้วคราบดำๆตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่เช็ดหลายวันนะครับมันจะแข็งพอแข็งเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราแกะออกเนี่ยขนที่ตาเขานะครับก็จะหายไปด้วยก็จะไม่สวยนะครับขนก็จะไม่เต็มหน้านะครับผมถ้าเราไม่ได้อาบน้ำบ่อยๆแต่เราก็ควรจะเช็คหูเขาบ่อยๆนะครับเพราะว่าหูเขาเนี่ยจะมีขี้หูโดยเฉพาะพันธุ์ที่แบบหูพับจะมีขี้หูเยอะมาก สองสาม วันเนี่ยขึ้นมาแล้วนะฮะเราต้องเช็ดบ่อยๆพยายามเช็ดบ่อยๆเอาสำลีชุบน้ำแล้วก็เช็ดนะครับไม่งั้นจะมีเชื้อโรคเชื้อรานี่รักษาเนี่ยบอกเลยว่ายากมากน้องดิชี่เคยเป็นแล้วนะครับผมรักษาเป็นเดือนกว่าจะหายตัดเล็บเราต้องตัดเล็บด้วยเล็บเขาจะยาวและโค้งแล้วเวลาเขาวิ่งเขาเดินเนี่ยเขาจะเจ็บนะครับหรือว่าเวลาเขามาเกาะมาเกี่ยวขาเราเนี่ยเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันจะขาดได้ทันทีเลยข้อที่สี่นะครับผมตั้งแต่แมวเกิดมาเลยนะฮะเราจำเป็นต้องพาแมวไปฉีดวัคซีนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้าลูคีเมียเห็บหมัดนะครับผมข้อที่ห้านะครับผมที่จำเป็นจะต้องมีเลยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงแมวแบบระบบปิดแบบผมนะครับเครื่องฟอกอากาศหรือว่าเครื่องกรองอากาศนะครับเพราะว่าขนแมวเนี่ยเขาผลัดขนตลอดเวลาเวลาเราแปรงขนใช่ไหมฮะขนที่แมวหมดอายุแล้วเนี่ยเขาก็จะผลัดขนออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลอยฟุ้งอยู่ในอากาศถ้าเรามีเครื่องกรองที่ดีมันก็จะดูดขนเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยคนที่แพ้แมวเนี่ยผมเคยไปอ่านมานะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้แพ้ขนแมวแต่เขาแพ้ละอองน้ำลายของแมวเวลาแมวเลียขนเนี่ยน้ำลายแมวเนี่ยมันจะติดขนออกมาแล้วเวลามันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยคนจะแพ้ตรงนั้นนะฮะแพ้น้ำลายแมวหรือว่าจะเป็นที่ดูดดูดขนแมวก็ได้หรือว่าที่แบบอ่าลูกกลิ้งแมวอ่ะก็ควรจะมีไว้ที่บ้านนะครับเวลาเราออกไปข้างนอกเงี้ยเวลาเราไปเจอคนอื่นเงี้ยเราจะได้แบบไม่ได้มีติดเสื้อแบบผมอันนี้ยิ่งสีดำนี่ยิ่งเห็นชัดเลยนะฮะก็สำคัญมากๆตรงนี้ควรจะมีข้อที่หกครับผมห้องน้ำและทรายแมวครับอันนี้จำเป็น มากๆบอกเลยว่าใครที่เลี้ยงแมวเนี่ยถ้าแมวห้องน้ำไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่าบ้านนี่คือพินาศกลิ่นนี่คือแบบตลบอบอวนสมมุติว่าคุณมีแมวสองตัวใช่ไหมครับคุณก็ต้องมีกระบะทรายบวกหนึ่งต้องมีกระบะทรายเป็นสามเพราะว่าแมวเนี่ยรักความสะอาดมากใครมาอาณาเขตเขาเนี่ยเขาห่วงมากนะสมมุติว่าฐานนี้ลิชชี่เข้าอยู่ลักกี้จะมาเข้าเนี่ยลิชชี่วิ่งมาเลยนะไม่ให้เข้าลักกี้ก็ต้องมาเข้าอีกถาดหนึ่งอาจจะเป็นถาดของใครของมันแล้วเราต้องมีเผื่อไว้อีกอันนึงด้วยผมออกไปทำงานข้างนอก สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงเงี้ยแล้วกลับมาเนี่ยส้วมมันเต็มอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีเผื่อเพิ่ม extra บวกหนึ่งไว้ก่อนนะครับมีแมวสองตัวกระบะทรายสามมีแมวสี่ตัวกระบะทรายห้าอย่างผมมีแมวเจ็ดตัวกระบะทรายต้องแปดนะครับมีแปดกระบะทรายนะครับและการเลือกทรายแมวนะครับผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆอย่างบ้านผมเนี่ยมีทั้งกระบะทรายแล้วก็ห้องน้ำแมวอัตโนมัตินะครับผมใช้ทรายชนิดอื่นไม่ได้นะฮะต้องเป็นทรายภูเขาไฟเท่านั้นนะครับผมถึงจะใช้ในกับห้องน้ำอัตโนมัติได้ปัญหาหลักๆเลยนะครับผมที่ลักกี้เคยเจอใช่ไหมครับผมชอบเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยพอฉี่เสร็จแล้วพอทำธุระเสร็จปุ๊บทรายแมวเนี่ยจับตัวเป็นก้อนไม่ทันไอ้เครื่องนี่มันหมุนแล้วมันเลอะครับผมต้องเอามือเนี่ยเข้าไปแงะแงะแงะออกมาเพื่อให้มันเป็นก้อนแต่ว่าทรายตัวนี้นะครับของ ZANDYCAT ตัวนี้นะฮะจับตัวเป็นก้อนเขาบอกว่าภายในหนึ่งวินาทีเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าทรายแมวของเราเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนได้ภายในหนึ่งวินาทีหรือเปล่านะครับผมเตรียมน้ำเปล่ามาแล้วนะครับผมมาลองกันเลยฮะแมวสมมติว่าแมวทำธุระนะ แมว กบปึ๊บหนึ่ง สบายแล้วทีนี้ทรายแมวภูเขาไฟ ZANDYCAT ตัวนี้นะครับผมสามารถใช้ได้หกสิบวันเลยนะครับหกสิบวันเลยนะฮะหนึ่งถุงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยสองเดือนเนี่ยใช้ถุงเดียวก็พอ ZANDYCAT ผลิตจากแร่เบนโทไนต์บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแหล่งแร่คุณภาพอันดับหนึ่งของโลกจากสหรัฐอเมริกาและไม่มีการเติมส่วนผสมอื่นที่ลดต้นทุนเช่นซีเมนต์ยิปซัมหรือทรายคุณภาพต่ำและ ZANDYCAT นะครับผลิตด้วยนวัตกรรม Super Absorbent นวัตกรรมใหม่หนึ่งเดียวในประเทศไทยเพิ่มรูพรุนมากขึ้นจึงทำให้ทรายแมวเนี่ยดูดซับกลิ่นและความชื้นได้ดีกว่าพวกเบกกิ้งโซดาและคาร์บอนครับและที่เต๋าชอบมากที่สุดนะครับก็คือเม็ดทรายไม่ใหญ่ไม่เล็กขนาดกำลังพอดีทำให้น้องแมวเนี่ยเหยียบแล้วไม่ค่อยติดอุ้งเท้าออกมานะครับพื้นสะอาดมากตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ทรายยี่ห้อนี้รู้สึกปัญหาจุกจิกน้อยลงและลูกๆก็ชอบด้วยครับพอผมเห็นว่านะครับผมใช้กับห้องน้ำแมวอัตโนมัติแล้วเนี่ยมัน work มากในกระบะทรายนะครับผมก็มาเปลี่ยนเป็นใช้นี่เลยครับของ ZANDYCAT เลยครับเป็นแมวภูเขาไฟเลยครับแมวภูเขาไฟไม่ใช่ทรายภูเขาไฟเลยดูดิลักกี้ชอบมากลักกี้บอกว่า
มันไม่ค่อยเลอะเลยครับเพราะเต๋าไม่ติดเท้าด้วยเดี๋ยวผมออกมาให้ดูนะดูไม่ติดเท้าเลยเห็นไหม
อีกเรื่องที่สำคัญนะครับผมการเกิดฝุ่นจากการคุ้ยกระบะทรายหรือว่าคุ้ยทรายแมวนะครับผมในเมื่อเราเลี้ยงระบบปิดแบบนี้นะครับอากาศไม่ค่อยถ่ายเทเท่าไหร่การที่มีฝุ่นเนี่ยมันก็จะทำให้ฝุ่นกระจายไปทั่วห้องแล้วน้องแมวเนี่ยก็จะสูดเข้าไปทำให้มีผลอันตรายต่อทางเดินหายใจของน้องแมวด้วยเสี่ยงต่อโรคตาอักเสบนะครับเหมือนน้องแมวแบบโดนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งวันอ่ะเพราะน้องแมวอยู่ในห้องปิดๆตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
พี่ๆครับ สามารถหาซื้อ ZANDYCAT ได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ Facebook ZANDYCAT Pet Shop และโรงพยาบาลสัตว์ชั้นนำทั่วประเทศ
และข้อสุดท้ายครับผมข้อที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือ toys นะครับหรือว่าของเล่นนั่นเองนะครับน้องแมวนะครับเป็นสัตว์สันโดษก็จริงแต่พอเราเอามาเลี้ยงเนี่ยเขาขี้อ้อนมากนะครับและเขาต้องการความรักมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีของเล่นเพื่อที่จะมาเล่นกับเขาอย่างเช่นแบบไม้เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยมาให้เขาออกกำลังกายแล้วก็มาเล่นกับเราผมเชื่อว่าหลายๆคนนะต้องการให้แมวของเราเองเนี่ยมาอ้อนเรามานั่งบนตักเรามาแบบมาใกล้ชิดเราใช่ไหมครับของเล่นนี่คือเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับผมมากเพราะว่าผมเคยทดลองแล้วไม่เล่นกับแมวตัวนี้แต่ผมเล่นกับแมวตัวนี้สรุปว่าแมวตัวที่ผมเล่นด้วยเนี่ยติดผมตลอดเวลามาอ้อนขี้อ้อนนะครับมาสังเกตตัวที่ผมไม่ได้เล่นด้วยเขาก็จะไม่มาสนใจนะเขาก็จะอยู่ของเขาชิวๆของเขาแต่ว่าพอเวลาเราอยากจะไปเล่นกับเขาเนี่ยเขาไม่เล่นนะครับวิ่งหนีไปเลยเดินหนีไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบเริ่ม balance ละต้องเล่นให้เท่ากันเล่นตัวนี้เสร็จต้องมาเล่นตัวนี้เล่นให้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยให้เท่ากันนะฮะมีคอนโดให้เขาเอามาปีนเล่นออกกำลังกายนะครับเขาจะได้มาต้องมาปีนโซฟาปีนเบาะปีนเก้าอี้ของเราเราจะไม่ต้องไปซ่อมแล้วก็มีที่ฝนเล็บที่ปล่อยกลิ่นของเขาอ่ะเขาก็จะทำอาณาเขตของเขาก็จะแบบเหมือนสุนัขอ่ะถ้าสุนัขก็จะฉี่ใช่ไหมแต่นี่ก็จะเป็นปล่อยกลิ่นด้วยการแบบข่วนก็ได้อะไรเงี้ยของเล่นนี่สำคัญมากๆเป็นการสื่อสารระหว่างคนกับแมวด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทำให้น้องแมวเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยครับและนี่ก็คือเจ็ดข้อที่ทาสแมวต้องรู้นะครับผมฉบับติดเต๋านะครับผมถ้าใครมีอะไรเสริมเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะฮะจะได้เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ